ลิเกละครแหกตากรรมาธิการแหกตาประชาชนระหว่างสุรเชษฐ์หักพาลกับแหม่มพิมพ์วิไล สร้างขึ้นมาได้กลมกลืนดีเหลือเกินเพราะคนทั้งสองต่างตกเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินคดีเดียวกัน เรียกว่าเป็นพวกเดียวกันมาตั้งนานไม่ใช่เพิ่งจะโคจรมาเจอกันสดๆในสภาครั้งนี้ ทุเรศสุดๆท่านผู้ชมใครที่ติดตามคดีนั้นตั้งแต่ต้นจะรู้ดีว่าแหม่มพิมพ์วิไลปล้องอ่อน สาวบัญชีม้าคนนี้ สถานะจริงๆไม่ใช่พนักงานบัญชีเครือข่ายส่วยและเว็บพนัน แต่เป็นเมียเจ้าของเว็บพูดง่ายๆก็คือเป็นเจ้าแม่เว็บพนันนั่นเอง ใครฟังผมถึงตอนนี้แล้วคิดถ้าใครคิดหงุดหงิดจนออกมาตีโพยตีพายไว้ที่ผมพูดนี้เพราะผมมีอคติกับสุรเชษฐ์หักพาล หรือคิดว่าที่ผมออกมาพูดนี้เพราะกำลังปกป้องตำรวจชั่วตำรวจเลวอยู่ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนช่องหรือปิดหน้าต่างไลฟ์นี้ซะ ไม่แนะนำให้กลับมาดูเพราะคุณน่าจะเป็นคนที่ด้อยปัญญาเกินไปที่ผมจะอธิบาย สิ่งต่างๆให้เข้าใจได้แล้ว ท่านผู้ชมครับ ผมได้พูดมาเกือบ20 ปีแล้วว่าความจริงหลายๆอย่างนั้นต้องใช้เวลาพิสูจน์บางเรื่องใช้เวลาไม่นานอย่างทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดบางทีเป็นปีบางทีเรื่องตัวผมเองรวมทั้งคนรอบๆตัวอย่างปานเทพพัวพงษ์พันธ์คุณนพรัตน์พรวนสุขทีมงานที่นำเสนอใช้เวลาหลายปีเป็น10 ปีอย่างกรณีทักษิณชินวัตร กรณี MOU 254344 ทำประเทศไทยเสียดินแดน กรณีการแย่งชิงทรัพยากรในอ่าวไทยกรณีการปฏิรูปพลังงานกรณีวัคซีนโควิดฟ้าทลายโจร หรือแม้กระทั่งล่าสุดกรณีการเสียชีวิตของน้องแตงโม หลายเรื่องผมยังไม่ออกแต่ผมไม่ย่อท้อทำต่อไปและไม่รู้สึกหวั่นไหวแต่อย่างใดกับความอคติ หรือรถทัวร์ที่เกณฑ์กันมาลงหรือความพยายามต่างๆนานาที่จะมาด้อยค่าพวกผม เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า เราจะพูดถึงเรื่องผู้หญิงที่ชื่อพิมพ์วิไลปล้องอ่อน ผมตั้งว่าฉายาว่ามินนี่ภาคสอง พฤหัสบดีที่แล้ววันที่ 13 พฤศจิกายนในการประชุมคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ที่มีนายรังสิมันต์โรม สสจอมรับงาน รองหัวหน้าพรรคประชาชนเป็นประธานมีวาระการพิจารณาเรื่องสแกมเมอร์ ได้เปิดตัวพยานสำคัญชื่อว่านางสาวพิมพ์วิไลปล้องอ่อนหรือที่อ้างว่าเป็นตัวลับพยานปากเอก secret ที่ปรากฏชื่อในเส้นทางการเงินสำคัญที่โยงเว็บพนันทั้งนักการเมืองระดับท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ รวมทั้งตำรวจน้อยใหญ่หลายร้อยคน ท่านผู้ชมครับ เรามารู้จักคนคนนี้กันดีกว่าพิมพ์วิไลคือใคร ชื่อเล่นชื่อแหม่มอายุ31ปีเกิดมิถุนายน2537 เดิมทีมีอาชีพเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีของโรงแรมทางหนึ่งทางภาคใต้มาก่อนที่เกาะหลีเป๊ะ ก่อนจะมาคบหาสมาคมกับนายณภัสกรแหเกิด หรือฉายาว่าอู๊ดหาดใหญ่คนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ตั้งแต่สมัยที่สุรเชษฐ์ยังเป็นผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ ช่วงปี 2555 ซึ่งสุรเชษฐ์เป็นผู้กำกับหาดใหญ่อยู่หลายปีณภัสกรแหเกิดหรือเสี่ยอู๊ดหาดใหญ่คนที่เองแหละท่านผู้ชมครับ หนึ่งในผู้ต้องหาคดี BNK Master ที่เป็นหน้าเสือใหญ่ของตำรวจจังหวัดสงขลา โดยมีหน้าที่ในการเก็บสวยต่างๆในพื้นที่หรือรวบรวมส่งให้กับนายตำรวจที่คุมพื้นที่อยู่ เอาไปพัฒนาโรงพักหรือเข้าชิงรางวัลโรงพักเพื่อประชาชนดีเด่นอาศัยเสี่ยอู๊ดนี่แหละเป็นคนเก็บ รายงานจากผู้ประกอบการที่ทำผิดกฎหมายในพื้นที่ เหมือนกับที่พลเอกสุรเชษฐ์ยอมรับเขาเป็นตำรวจสีเทาตอนเป็นผู้กำกับก็รับมาแต่สิ่งหนึ่งที่ตัวเองไม่ยอมรับ คือกินเงินเดือนตำรวจด้วยกันแสดงเห็นว่าส่วยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ในยุคสมัยนั้น มีและรับเงินส่วยกันมาอย่างยาวนาน ในยุคที่สุรเชษฐ์หักพาลเป็นผู้กำกับหาดใหญ่เป็นต้นมาเป็นที่ทราบกันดีว่าเสี่ยอู๊ดนี่แหละเป็นหน้าเสือ ให้จนเติบใหญ่ นั่นคือจุดเริ่มต้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วตั้งแต่แหม่มพิมพ์วิไลยังอ้อๆอยู่ ตอนนี้แหม่มอายุ31ย้อนไป10 กว่าปีที่แล้วย่อมอายุประมาณ20 ปี แล้วเด็กสาวคนนี้มารู้จักกับเสี่ยอู๊ด เมื่อมา ปะ กับเสี่ยอู๊ดหน้าเสือเก็บส่วยโตใหญ่ในตำรวจทั้งจังหวัดสงขลาแหม่มพิมพ์วิไล ก็เลยยกระดับ จากพนักงานฝ่ายบัญชีของโรงแรมกลายเป็นฝ่ายบัญชีของแก๊งอาชญากรรมส่วย เว็บพนันใหญ่ระดับเบอร์ต้นๆของภาคใต้เลยมีเงินหมุนเวียนเป็นพันๆล้านบาท โดยเฉพาะเงินหมุนเวียนในคดี 391/66 ของสน.เตาปูนที่เกี่ยวพันกับทีมงานของสุรเชษฐ์เชื่อมโยงถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กับภรรยาตำรวจหน่วยงานต่างๆกว่า200นายรวมถึงนักข่าว สมาคมนักข่าวญาติโกโหติกาตำรวจใหญ่ ปาเข้าไป 400 ถึง 600 ล้านบาท ซึ่งผมอยากให้เปิดเผยและดำเนินคดีให้หมด รวมถึงนักข่าวสมาคมนักข่าวเหล่านี้ด้วย ถ้าท่านผู้ชมตามข่าวก็คงพอได้ยินมาแล้วว่าคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจหรือกรตร.ได้มีมติไปแล้วเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา ชี้มูลว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก 200 นายมีมูลความผิดทางวินัยกรณีถูกกล่าวหาว่ารับเงินหรือผลประโยชน์จากกระบวนการส่วยเว็บพนันออนไลน์เพราะฉะนั้น ตอนนี้คณะกรรมการก็ แจ้งให้คนที่ถูกกล่าวหานั้น มาให้การเพื่อแก้ข้อกล่าวหา เรื่องอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ทำงาน เพราะว่าเมื่อมีการกล่าวหาแล้วโดยลักษณะการพิจารณาคดี ก็ต้องเรียกคนที่ถูกกล่าวหานั้นมาชี้แจง เอาหลักฐานมายืนยันว่าที่กล่าวหาเขานั้นมันไม่จริง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สรุปเรื่องนี้แล้วก็ส่งไปให้ประธานกตร.หรือจะส่งให้ผบ.ตร.ก็ได้ ดำเนินการ แต่ระหว่างที่เขาพิจารณาอยู่นั้นผบ.ตร.ไม่มีสิทธิ์และไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงเรื่องนี้ได้เลยเพราะเป็นอำนาจ ของคณะกรรมการกรตร.แต่ผู้เดียว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผบ.ตร.คนปัจจุบันถึงไม่ให้ข่าวในเรื่องของกรกตร.เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่เขา และกฎหมายไม่อนุญาตให้เขาเข้าไปด้วย ท่านผู้ชมครับเข้าใจตรงนี้ก่อน อย่าไปเที่ยวมโนผิดๆว่าผบ.ตร.ไม่ทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวพระราชบัญญัติตำรวจตัวใหม่อันนี้มันบังคับ นะฮะ แต่ประเด็นสำคัญเมื่อพฤหัสบดีที่แล้วตอนที่คุณแหม่มพิมพ์วิไลไปให้การในกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎร ก็มีถามตอบรับลูกกันอย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ย นะฮะ ระหว่างสุรเชษฐ์หักพาลกับพิมพ์วิไล พิมพ์วิไลอ้างว่า โถหนูแค่ลูกจ้างทำตามคำสั่งเงินโอนให้คนโน้นคนนี้ตำรวจชุดนั้นชุดนี้ชุด PCT 3 PCT 4 อธิบายรับลูกกัน เป็นลิเกเป็นละครกับสุรเชษฐ์หักพาลอย่างช็อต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  สื่อก็ถ่ายทอดสดไลฟ์ผ่านโซเชียล ชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องก็คือหาว่าเอ้ยพยานปากเอกมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ทุเรศสุดๆท่านผู้ชม ไอ้พวกชาวบ้านที่โง่และด้อยปัญญาเนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึง ประเด็นอยู่ที่ไหนท่านผู้ชม ใครที่ติดตามคดีนั้นตั้งแต่ต้นจะรู้ดีว่าแหม่มพิมพ์วิไลปล้องอ่อน สาวบัญชีม้าคนนี้ สถานะจริงๆไม่ใช่พนักงานบัญชีเครือข่ายส่วยและเว็บพนัน แต่เป็นเมียเจ้าของเว็บพูดง่ายๆก็คือเป็นเจ้าแม่เว็บพนันนั่นเอง ผมดูเอา เวดดิ้ง ถ่ายกับเสี่ยอู๊ด นะฮะดูนะฮะหวานแหวว เมื่อเสี่ยอู๊ดได้รู้จักคบหากับแหม่มพิมพ์วิไลเป็นเมีย ก็ได้มอบหมายให้เมียตัวเองทำหน้าที่ฝ่ายบัญชี บางครั้งก็รับเงินสดจากเสี่ยอู๊ดเข้าบัญชีโอนไปที่ต่างๆจ่ายส่วยกับข้าราชการในพื้นที่ ทั้งเวลาต่อมาเมื่อรู้ว่ามีกะลาคลุมหัวเป็นตำรวจใหญ่ ก็เลยหุ้นกับเพื่อนทำเว็บพนันซะเองโดยใช้ชื่อว่า BNK Master Venus Master Richard King จนในเวลาต่อมาตำรวจชุด PCT 4 PCT นี่ย่อมาจาก Police Cyber Task Force ชุดที่ 4 ขยายผลจับกุมแอดมินเว็บในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ได้หลักฐานที่พนักงานยืนยันว่านายจ้างของตัวเองนั้น คือแหม่มพิมพ์วิไลกับเสี่ยอุ๊ดหาดใหญ่นั่นเองสองคนผัวเมียเจ้าของเว็บ ไม่ใช่เป็นคนส่งเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อดำเนินการจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด PCT 4 ก็ไล่ตรวจสอบเส้นทางการเงิน พบว่ามีการโอนเงินที่ได้จากการพนันออนไลน์ไปยังบัญชีต่างๆมากมาย เส้นทางบัญชีมีอยู่เงินหลักมีอยู่4เส้น ผมเอารูปให้เขาดูนะฮะแล้วก็แช่ไว้นานหน่อยนะครับ เส้นสำคัญเส้นหนึ่ง ที่ประชุมกรรมาธิการเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วแทบจะไม่พูดถึงเลย คือเป็นเส้นบัญชีม้าของพันตำรวจโทคริตปริยเกตคนสนิทของพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน คนที่เก็บข้อมูลเรื่องลึกลับเรื่องฉาวโฉ่ทั้งหมดเอาไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ตำรวจยึดได้และคนที่ยึดได้ก็คือพลตำรวจโท ไตรรงค์ผิวพันธ์ และพลตำรวจตรีทินกรรังมาศ นั่นคือสาเหตุของการตามล้างตามแค้นกันครั้งนี้ เส้นทางการเงินแม้จะไม่มีการโอนให้สุรเชษฐ์โดยตรง แต่โอนไปให้ตำรวจชั้นประทวนในทีมซึ่งอยู่ทีมเดียวกับสุรเชษฐ์ ซึ่งสุรเชษฐ์จะอ้างว่าพวกนี้ทำกันผมไม่รู้เรื่อง คำพูดคำนี้ถ้าขึ้นศาลแล้วเนี่ย ศาลไม่เชื่อหรอกครับ เอาละ จากนั้นก็สั่งการให้ถอนเงินสดใส่ซองให้นาย บางส่วนโอนไปจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลของพ่อนาย ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธบางส่วนโอนไปจ่ายเบี้ยประกันชีวิตให้กับนายและเมีย บางส่วนจ่ายเป็นค่าโทรศัพท์ค่าซ่อมรถค่างวดรถเบนซ์ให้กับนาย บางส่วนจ่ายเป็นเงินเดือนประจำให้กับคนในสำนักงาน จ่ายเป็นเงินเดือนให้กับน้องภรรยาของนาย บางส่วนจ่ายเงินเดือนให้แม่และน้องชายของนาย ข้อมูลเหล่านี้พยานหลักฐานยืนยันอย่างละเอียด และอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้หลังจากสุรเชษฐ์เติบโตหน้าที่การงานจากผู้กำกับไปเป็นรองผู้บังคับการแต่ก็จะมีการวางคนของตัวเองไว้ในภาค 9 ในจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะเพื่อนสนิทชื่อพันตำรวจเอกกิติชัยสังคทรัพย์ ที่ได้รับการผลักดันให้เป็นผู้กำกับหาดใหญ่และรอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาในเวลาต่อมาโดยมีเสี่ยอู๊ดหาดใหญ่ เปรียบเสมือนเป็นกระเป๋าเงินคอยดูแลรับรองค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์โดยมีคนจ่ายเงินให้คือแหม่มพิมพ์วิไล นี่เองเพราะฉะนั้น ทั้งสุรเชษฐ์และแหม่มพิมพ์วิไลก็คือผู้ต้องหาในคดีเดียวกัน ที่เคยให้รับสารภาพความจริงไว้กับตำรวจทั้งหมดแล้ว มีการบันทึกภาพเป็นวิดีโอพร้อมพยานหลักฐานครบถ้วน เพราะฉะนั้นแล้วแหม่มพิมพ์วิไลปล้องอ่อนก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมินนี่ ธัญนันท์สุจริตชินศรีเจ้าแม่เว็บพนันอายุร้อย น้อยร้อยเว็บ สาวจังหวัดเลยที่เป็น แฟนของลูกน้องคนสนิทของสุรเชษฐ์เพียงต่างกันตรงที่ มินนี่ธัญนันท์เป็นเจ้าแม่เว็บพนันสายอีสานเหนือ ส่วนแหม่มพิมพ์วิไลนั้นเป็นเจ้าแม่เว็บพนันสายอีสานสายพนันสายใต้ แต่มีเจ้านายคนเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ ผมเอารูปต่างๆให้ดูนะฮะรูปความสัมพันธ์กันมินนี่ร้องคาราโอเกะกับสุรเชษฐ์หักพาน ถ่ายโดยทนายตั้มสิทธาสายสัมพันธ์ของมินนี่เจ้าแม่เว็บพนันโยงชุดทำงานของสุรเชษฐ์หักพาน ท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นการที่แหม่มพิมพ์วิไลพูดโกหกต่อหน้ากล้องว่าหนูมีหน้าที่ทำตามคำสั่งของคนที่รู้จัก แค่ชื่อเล่น แต่เธอกับสาธยายสามารถสาธยายชื่อจริงพร้อมนามสกุลยาวๆของตำรวจที่รับเงินจากบัญชีม้าได้แบบละเอียดยิบ ก็เลยพิสูจน์ชัดเจนพิมพ์วิไลตั้งใจมาทำตัวให้เป็นคนใสซื่อบริสุทธิ์หลอกล่อ ให้ประชาชนที่ด้อยปัญญาไม่รู้เรื่องนี้คล้อยตามนึกว่าเธอเป็นพยานตัว secret แต่หารู้ไหมว่าแหม่มพิมพ์วิไลที่แท้จริงแล้วคือตัวแม่เว็บพนันไม่ต่างกว่ามินนี่ธัญนันท์เลยแม้แต่น้อย วันพฤหัสที่แล้วคนที่คอยกำกับบทพูดของแหม่มพิมพ์วิไลในที่ประชุมคณะกรรมาธิการจะเป็นใครไม่ได้นอกจากสุรเชษฐ์หักพาน ซึ่งขอแรงพิมพ์วิไลมาร่วมช่วยด้วยกันดิ้นพูดจริงมั่งโกหกมั่งตามแนวถนัด พยายามใส่ร้ายเนียนๆไปยังตำรวจอีกฝั่งอย่างพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ซึ่งสุรเชษฐ์แค้นนักหนาในฐานะเป็นหัวหน้าชุดนำหมายศาลบุกค้นบ้านหลังสโมสรตำรวจถนนวิภาวดีเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2566 จนได้หลักฐานสำคัญมามากมาย มาเปิดโปงวีรกรรมของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แบบดิ้นไม่หลุด ท่านผู้ชมครับที่น่าตลกบัดซบที่สุดคืออะไรมั้งครับ หลังจากการบุกค้นคนที่ไปแจ้งความเอาผิดสุรเชษฐ์ตามกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานขัดขวางการค้นบ้านและละเว้นการทำคดีเว็บพนันออนไลน์ เอี่ยวเพื่อนร่วมรุ่นพร้อมจี้ตรวจสอบ ความร่ำรวยก็คือ คู่หูดูโอตอนนี้คืออัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ นะฮะ ซึ่งเผอิญนั่งอยู่ข้างโจ๊ก คุณอัจฉริยะคุณถอนตัวออกมาได้แล้วครับ ไม่มีประโยชน์คุณเปลืองตัวจริงๆนี่พูดอย่างฐานะคนที่ผมเป็นผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะ เชื่อผมสิเปลืองตัวจริงๆ พื้นฐานคุณที่ทำคุณงามความดีไว้มีอยู่เยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องน้องแตงโมผมพูดตลอดเวลาว่าผม ให้เป็นคุณูปการที่คุณทำให้กับสังคมไทย ท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยไม่อยากจะบอกด้วยว่าพระราชบดีที่แล้วเป็น ลิเกละครแหกตากรรมาธิการแหกตาประชาชนระหว่างสุรเชษฐ์หักพานกับแหม่มพิมพ์วิไล สร้างขึ้นมาได้กลมกลืนดีเหลือเกินเพราะคนทั้งสองต่างตกเป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินคดีเดียวกัน เรียกว่าเป็นพวกเดียวกันมาตั้งนานไม่ใช่เพิ่งจะโคจรมาเจอกันสดๆในสภาครั้งนี้ แต่อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าฐานะสีเทาพิมพ์วิไลไม่ได้มีอะไรแตกต่างกว่าเจ้าแม่วินนี่คนดัง สองสาวเป็นเจ้าของเว็บพนันเหมือนเหมือนกัน มินนี่ถูกจับให้เป็นหุ่นเชิดในเว็บพนันพื้นที่อีสานกทม ส่วนพิมพ์วิไลนั้นกับผัวคือเสี่ยอู๊ดคุมเขตภาคใต้ ทั้งสองสาวส่งสวยแบ่งผลประโยชน์การผ่านบัญชีม้าไปหล่อเลี้ยงปลายทางเดียวกันคือแก๊งตำรวจชั่ว คิดดูเอาเองครับ รวมไปถึงแก๊งของต่อศักดิ์ด้วยและตำรวจอีกเป็นร้อยๆนายที่รับเงินจากบัญชีพิมพ์วิไล สรุปแล้วท่านผู้ชมครับ แหม่มพิมพ์วิไลไม่ใช่คนรับจ้างโอนเงินธรรมดาเงินเดือนหมื่นสองหมื่น เขาเป็นเมียของอู๊ดหาดใหญ่หัวเบี้ยในการทำเว็บพนัน รวมทั้งเก็บสวย ในจังหวัดของแก๊งนายตำรวจใหญ่ เธออยู่ในตำแหน่งที่สามารถแตะเงินและแตะบัญชีม้าแตะระบบหมุนเวียนทุนใช้หลบการตรวจสอบของรัฐมาเป็นปีๆ กล่าวได้ว่าเครือข่ายของเธอทำงานในรูปแบบขององค์กรอาชญากรรม